ครับ สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ ปันปันตะบันข่าวช่วงสุดท้ายของรายการครับคุณผู้ชมครับนะฮะเมื่อสักครู่ก็จุใจนะครับพาคุณผู้ชมนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของรถคลาสสิกนะครับแล้วก็เรื่องของการให้สัมภาษณ์นะครับของท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ท่านยังเป็นสนชนะครับในขณะนี้ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่คณะรัฐประศาสนศาสตร์นะครับนิด้านะฮะครบรอบหกสิบปีนะครับแล้วก็สถาบันก็ก่อตั้งนะครับ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับของนิสิตนะครับทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับของนิด้านะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่ก็พาไปชมนะครับเรื่องของบรรยากาศในการที่ นะฮะผมได้มีโอกาสลงไปร่วมกันให้กำลังใจนะครับพี่น้องทหารตำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้คุณผู้ชมครับก็นอกจากที่ไปให้กำลังใจแล้วเนี่ยนะฮะก็ ยังได้เห็นนะครับบริบทของสังคมนะครับแล้วก็เรื่องราวของพี่น้องประชาชนถึงแม้ว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับที่ได้ร่วมเดินทางลงไปนะครับแต่ว่า ผมอยากจะบอกว่า จังหวัดนราธิวาสนี่เป็นจังหวัดที่สวยงามจริงๆฮะคุณผู้ชม นะครับมองซ้ายมองขวาแม้แต่ถนนหนทางนะฮะ นะครับบ้านเมืองบ้านช่องเขานี่สะอาดจริงๆนะครับที่จังหวัดเนี่ยสะอาดมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเสียดายที่ขณะนี้ก็มีเหตุการณ์เรื่องของความไม่สงบเกิดขึ้นอยู่บ้างนะครับแล้วก็ทาง เจ้าหน้าที่นะครับ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก็พูดคุยกันก็เหมือนกับได้เพื่อนใหม่ด้วยเนี่ยนะฮะทางพันโทชูศักดิ์นะครับท่านก็เล่าให้ฟังนะครับว่าบางครั้งนี่นะฮะสถานการณ์ก็ไม่ได้รุนแรง อย่างที่เป็นภาพออกมาในข่าวนะครับเขาก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยสถานการณ์ก็แค่นิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ว่าสื่อมวลชนบางทีเอาไปขยายความแล้วก็ไปต่อจิ๊กซอว์เป็นภาพความรุนแรงนะครับก็ท่านก็บอกว่าขณะนี้ก็มีความปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะร่วมเดินทางลงไปท่านก็ยินดีให้ความต้อนรับนะครับนะฮะก็เป็นผู้พันกองพันนี่นะฮะพันโทชูศักดิ์นะครับแล้วก็ยังมี ท่านรองแม่ทัพภาคด้วยนะครับที่ให้การต้อนรับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ครั้งหน้าหากมีโอกาสเราก็จะลงไปเอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของข่าวนะครับสักนิดสักหน่อยนะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศสบายๆ นะฮะไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นหนักๆนะครับก็เลยพาไปชมเรื่องของเอ่อ งานที่นิด้า พาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิววันนี้นะครับเอาเป็นเรื่องหลวงพ่อคูณนะฮะเขาบอกว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับยกย่องหลวงพ่อคูณเหนืออาจารย์ใหญ่นะครับวัดบ้านไร่ปิดที่พักนะครับหมอขอยกย่องหลวงพ่อคูณให้เป็นอาจารย์ใหญ่ เหนือกว่าอาจารย์ใหญ่นะครับยันไม่ชำแหละในการสอนนะฮะคุณผู้ชมครับนะครับทางมขนะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็บอกว่าจะไม่ชำแหละ ร่างของหลวงพ่อคูณเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าไม่ชำแหละนะครับร่างหลวงพ่อคูณนะครับนักศึกษาแพทย์ นะฮะในการสอนนักศึกษาแพทย์นะฮะคุณผู้ชมขณะที่ประชาชนนะครับยังหลั่งไหลเข้าไปกราบไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อคูณที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลก็วอนนะครับให้แต่งกายกันอย่างสุภาพนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยนะฮะ เดินทางไปนะครับจะไปกราบไหว้สรีระนะครับสังขารของหลวงพ่อคูณนะครับแต่ว่าแต่งตัวไม่เหมาะสมนะฮะตรงนี้ก็อยากจะให้นะฮะคนที่จะเดินทางไปกราบไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนั้นนะครับได้ได้แต่งกายให้เหมาะสมนะครับให้มิดชิดสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าบางท่านก็อาจจะลืมนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าหากว่าใคร ได้ดูรายการอยู่ในขณะนี้ก็ช่วยกันบอกนะครับว่าให้การแต่งกายก็ให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะที่บริเวณชั้นเจ็ดของภาควิชากายภาคศาสตร์นะครับ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งนะครับอ่างดองสรีระสังขารนะครับของหลวงพ่อคูณนะฮะเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดบ้านไร่นะครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกานะครับของเอ่อเมื่อวานนี้นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับ รองศาสตราจารย์ดรวีระนะครับ ฤทธิ์รอดนะครับอาจารย์ประจำคณะเภสัชนะครับ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะได้เป็นตัวแทนของดรธีระนะครับชัยคุณาลักษ์นะครับ ประธานกรรมการนะครับบริษัทชัวจั่วกี้นะครับจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อมอบรูปหล่อพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณนะครับจำนวนหนึ่งร้อยสิบองค์นะฮะโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาตินะครับจิระวุฒิพงศ์นะครับผอ.โรงพยาบาลศรีนครินทร์มขเนี่ยนะครับเป็นผู้รับมอบ ขณะเดียวกันได้มีประชาชนนะครับผู้เคารพศรัทธาในตัวหลวงพ่อคูณ นะฮะได้เดินทางเข้าไปกราบไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อคูณอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียว นะครับโดยคณะแพทยศาสตร์ได้จัดโต๊ะหมู่บูชานะครับเพื่อกราบไหว้หลวงพ่อคูณนะครับไว้บริเวณชั้นล่างของอาคารเจ็ดชั้นคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับให้ประชาชนได้กราบไหว้ โดยทางคณะแพทยศาสตร์ได้ประชาสัมพันธ์นะครับขอร้องผู้ที่มากราบไหว้สักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนะครับขอให้แต่งกายอย่างสุภาพนะครับซึ่งก็ พวกเราก็ต้องช่วยกันนะฮะส่วนกรณีที่นายเกรียงไกรนะครับ จารุทวีอดีตรองประธานกรรมการวัดบ้านไร่ ชี้แจงผ่านสมุดปกเหลืองนะครับชุดความจริงกรณี วิหารเทพวิทยาคม สืบสานพระพุทธศาสนาตามปณิธานนะครับหลวงพ่อคูณ นะฮะ ต่อคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สิน หลวงพ่อคูณนะครับโดยระบุว่า ได้สำรองจ่ายเงินค่าก่อสร้างนะครับ และบริหารจัดการ วิหารเทพวิทยาคมนะครับหรือว่าวิหารกลาง วิหารกลางน้ำวัดบ้านไร่เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะมูลค่าการก่อสร้างกว่าสามร้อย ห้าสิบห้าล้านบาทเลยทีเดียวนะครับก็เริ่มตั้งแต่เดือนตุลา สองห้าห้าหกนะครับจนถึงเดือนเมษาสองห้าห้าแปด รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับเก้าสิบหกล้าน นะฮะ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้า บาทเนี่ยนะครับ และระบุยอดหนี้รวมทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยล้านนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ห้าร้อยสามสิบหก บาทนั้นนะครับนายธวัฒน์เลืองหลายนะครับรักษาการ นะฮะ รักษาการ ไวยาวัจกรนะครับ วัดบ้านไร่เนี่ยนะฮะเปิดเผยว่าการบริหารจัดการวิหารเทพวิทยาคมหรือว่าวิหารกลางน้ำนะครับเป็นเรื่องที่อยู่ในความรับผิดชอบ ของนายเกรียงไกร จารุทวีนะครับแต่เพียงผู้เดียวนะฮะโอ้โหนะฮะเขาบอกว่ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะครับก็การก่อสร้างเนี่ยใช้มูลค่ากว่าสามร้อยห้าสิบห้าล้านบาท นะฮะเขาก็ยังบอกต่อนะครับว่าซึ่งมติของคณะกรรมการวัดบ้านไร่เนี่ยนะฮะ ได้มอบหมายอำนาจหน้าที่ไปแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับเงินส่วนอื่นๆนะครับของวัดบ้านไร่ ส่วนจะมีการชดใช้หนี้คืนให้หรือไม่นั้นนะครับคงจะต้องมีการพูดคุยกันในคณะกรรมการของวัดบ้านไร่ชุดใหม่ นะฮะที่จะแต่งตั้งโดยพระภาวนาประชานาถนะครับหรือว่าหลวงพ่อนุชนะครับรักษาการเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะนำเงินในบัญชีส่วนอื่นๆของวัดบ้านไร่มาใช้หนี้นะครับหนึ่งร้อยล้านบาทนั้นคงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับและทางนายเกรียงไกรก็แสดงความรับผิดชอบแล้วด้วยนะฮะว่าจะนำราย ได้จากการบริหารจัดการวิหารกลางน้ำทยอยชดใช้คืนซึ่งตอนนี้รายจ่ายนะครับรายได้นะฮะขออภัยจากเงินทำบุญประมาณเดือนละสองล้านบาทเลยทีเดียว ตรงนี้นะฮะก็อยากจะฝากไว้สักนิดหนึ่งนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกรม พุทธศาสนานะครับหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ อยากจะให้มีการตรวจสอบนะครับในเรื่องของการตั้งมูลนิธิ การตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการวัดก็ดีนะครับว่ามีการตรวจสอบหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรื่องของพระพุทธศาสนานะครับเรื่องขององค์กร ในการที่พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นศรัทธาเลื่อมใสที่เป็นจำนวนมากนั้นนะครับก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องเงิน มูลค่ามหาศาลเลยทีเดียวนะครับอย่างที่เร็วๆนี้ที่มีเรื่องมีราวนะครับก็เรื่องของทางด้านวัดแถวปทุมธานีนะครับก็มีเรื่องราวกันใหญ่โตนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะฮะเขาบอกว่ามีเงินบริจาคเนี่ย เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเรื่องของพระพุทธศาสนานะครับวันนี้ ก็อยากจะเรียนนะครับอย่างทัศนะของผมส่วนตัวนะฮะก็อยากจะให้มีการเผยแพร่ เรื่องของหลักธรรมะนะครับหลักธรรมาภิบาล นะฮะหรือว่าหลักธรรมต่างๆ ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงไม่ได้ว่ามาเผยแพร่เรื่องของ วัตถุมงคลนะครับให้พี่น้องประชาชนมาหลงงมงายกับเรื่องของวัตถุมงคลเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับเรื่องของเอ่อเลขหวยต่างๆเรามีได้นะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพอประมาณนะครับอย่าให้หลงงมงายจนเกินไปนะฮะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ นะครับ แล้วก็ยังมาดูต่อมามาดูเรื่องของ นี่นะครับพลเอกประยุทธ์นะฮะโอ้โหมีภาพถือทุเรียนนะฮะ น่าจะเป็นทุเรียนก้านยาวนะครับ นายชวลิตชูขจรนะครับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำกลุ่มเกษตร และคณะทำงานนะครับที่ร่วมจัดงานเทศกาลผักผลไม้ ไทยคุณภาพนะครับตลาดริมคลองผดุงกรุงเกษมนะฮะข้างทำเนียบรัฐบาล พบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อแสดงความขอบคุณนะฮะพร้อมนำทุเรียนก้านยาวนะฮะไปมอบให้ท่านนายกด้วย นี่ก็เป็นภาพข่าวนะครับ นะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของขู่ฟันข้าราชการใส่เกียร์ว่างด้วยนะครับบิ๊กตู่หึ่มโยกย้ายลดบำเหน็จนะครับประยุทธ์ยอมรับห่วงรัฐธรรมนูญเสียของนะครับทางด้านของสุเมธ ที่คนสร้างหนี้ข้าวรับผิดชอบนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามมันสักนิดหนึ่งนะครับช่วงเวลาที่เหลือนะครับบิ๊กตู่ยอมรับนะครับห่วงรัฐธรรมนูญเสียของเผยพร้อมเปิดช่องประชามตินะครับแย้ม ขั้นตอนต้องให้กกตนะฮะ เสนอนะครับขู่ฟันข้าราชการ เกียร์ว่างด้วยนะฮะเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบหกพฤษภาคมที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานการประชุม คณะรัฐมนตรีนะครับโดยก่อนการประชุมนายวีระโรจนะ พจนรัตน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนำคณะศิลปินดาราเข้าพบนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อมอบสัญลักษณ์วันวิสาขบูชาโลก ประจำปี สองห้าห้าแปด นะครับโดยกรมการศาสนา นะฮะได้กำหนดจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับเนื่องในวันวิสาขบูชานะฮะประจำปี สองห้าห้าแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับถึงวันที่ เก้า มิถุนายน โดยพลเอกประยุทธ์นะครับกล่าวว่าทุกคนมีเทวดาประจำตัว นั่นก็คือครูบาอาจารย์พ่อแม่นะครับ ขออย่าทำร้ายเทวดาของตัวเอง นะครับท่านพลเอกประยุทธ์ก็ได้กล่าวนะครับที่จะมีการจัดงาน นะฮะในขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็ยังกล่าวนะครับคุณผู้ชมฮะ ว่า <coughs> ได้ส่งคำขอแก้ไขเพิ่มเติม ร่างรัฐธรรมนูญนะครับในส่วนของครม.ไปให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ตามกรอบเวลาที่กำหนดนะฮะโดยพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้กล่าวนะฮะว่า เราต้องเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับถ้าไม่เชื่อมั่นประเทศไทยจะไปอย่างไรนะครับมันไม่ได้ วันนี้ผมพยายามไม่บิดเบือนอำนาจตุลาการ องค์กรอิสระนะครับก็ว่าไป จะผิดจะถูกก็ว่ามานะครับแต่ทุกคนต้องเข้าสู่กระบวนการ ใครไม่เข้าสู่กระบวนการต้องถูกลงโทษเป็นนักโทษ ไปแค่นั้นเองนะฮะทางด้านพลเอกประยุทธ์ก็กล่าวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะผมก็เห็นด้วย นะครับในการที่ทุกคนนั้นสุดท้ายแล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับเมื่อวานนี้มีโอกาสเดินทางไปพบกับเพื่อนผมนะฮะ พันตำรวจตรีสุรเชษฐ์นะฮะก็นามสกุลไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมนะครับก็เป็นนายตำรวจที่ดูแล อยู่ในกรมตำรวจอยู่ในขณะนี้นะฮะ เพื่อนผมก็เล่าให้ฟังครับว่าไม่น่าเชื่อนะฮะว่าย้ายขึ้นตำแหน่งสารวัตรนะครับในที่ดูแล รับผิดชอบเรื่องของการหมิ่นสถาบันนะฮะเขาบอกว่าเป็นที่น่าสังเกตว่า ขณะนี้เนี่ยมีคดีเรื่องของการหมิ่นสถาบันจำนวนมากเลยทีเดียว เพื่อนบอกว่าตกใจมากครับคุณผู้ชม นะครับว่ามีการหมิ่นสถาบันค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็บอกว่าส่วนมากคดีเรื่องหมิ่นสถาบันนะครับก็มาจากคดีเรื่องของบางกลุ่มนะฮะผมไม่เอ่ยแล้วกัน นะฮะค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้อย่างที่พลเอกประยุทธ์นั้นได้กล่าวว่าใครกระทำความผิดก็ให้เข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมไป นะครับเห็นด้วยนะฮะ วันนี้ มีการเขาเรียกว่าทำให้ประชาชนนั้นแตกแยกนะครับให้เรื่องของประเทศชาตินั้นมันแย่ลงนะครับวันนี้ต้องช่วยกันปฏิรูปประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเรื่องราวต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังในวันพรุ่งนี้นะครับจะนำเตรียมข้อมูลนะครับวันนี้รายการปันปันตะบันข่าวก็ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก็ฝากติดตามชมนะครับ ไอ พี เอ็ม หกสิบห้า สถานี Fahhai TV สถานีบรรเทาทุกข์นะครับวันนี้ผมปณธรกุลิรัตน์นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับกับรายการปันปันตะบันข่าวครับพบกันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ